สวัสดีครับมื้อนี้ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนลนะครับ มาถ่ายสวนบักแตงอยู่ศูนย์เรียนรู้บัญชีกขตำบลเวียงเพียอำเภอบ้านไผ่คือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาเบิ่งสวนบักแตงสวนนี้ครับจำนวนหนึ่งงานนะครับเนี่ย ปลูกร่องคูนะครับ ได้12 13มือนะครับมื้อนี้ก็มาปักหลักนะครับ ปักหลักกับพันแล้วดอกคำก้อนล่ะพี่น้องตะเว้นกับคำคอยแล้วนะครับ ก็บ่แม่นแต่เฮ็ดเวียกอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาให้เบิ่งบักแตงนะครับ เนี่ย กำลังงามนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์แม็กกีนครับ ปลูกบักแตงนี่คือเสน่ห์ของปลูกบักแตงคือมันทำเงินไวนะครับ แค่30กว่ามื้อนะครับ ก็ได้เก็บแล้วเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะครับ เนี่ย กันเฮ็ดดีๆบักแตงเนี่ย มื้อหนึงนี่ครับลอกซ้ำนี่นี่ออกมื้อละ100กว่าโลนะครับ100โล200โลก็ได้เลยครับ ก็สิได้หลายอยู่ประมาณบ่เกิน4มื้อ5มื้อนะครับ บ่แม่นว่า100โลนี่เก็บอยู่20มื้อนี่ได้หมดจังซี่บ่แม่นเด้ครับ มันก็แล้วแต่จังหวะเฮา บำรุงได้นะครับ คันเฮาบำรุงได้นี่ลางเที่ยก็ทะลุเกินนั่นก็ได้นะครับแล้วแต่ จังหวะและโอกาสนะครับ ช่วงนี้บักแตงก็ราคาพอฟัง10กว่าบาทนะครับวังหันแฮงแพงคักช่วงนั้นมันหนาวนะครับ พี่น้อง อากาศหนาวก็บักแตงก็บ่ไปไสมาไสนะครับ ราคาหน้าสวนก็อยู่25ถึง30ลางเที่ยลางมื้อ40บาทก็มี แต่ว่าบ่มีบักแตงให้เพิ่นนะครับ มันหนาวจัดมันร่วงมันฝ่อยอดก็บ่เดิน เหลืองไอ้แม่อยู่ล่ะครับฉีดพ่นฮอร์โมนใส่ปุ๋ยปานใดก็บ่ไปนะครับ มันหนาวโพดนะครับ ปีนี้ เริ่มหนาวมาแต่ปลายเดือนพฤศจิกาจน มาฮอดกุมภาสิปลายเดือนแล้วก็ยังหนาวอยู่นะครับ พี่น้อง เนี่ย นี่แหละสภาพอากาศบ้านเฮามันเป็นจั่งซี้นะครับบ่คือประเทศที่เขาเจริญแล้วเพิ่นปลูกอยู่ในโดมในโรงเรือนเพิ่นมีเครื่องปรับอากาศให้นะครับ อยากให้อุ่นพอดีอยากให้หนาวอยากให้เย็นหรืออยากให้ร้อนจั่งซี้เพิ่นก็ปรับได้อย่างประเทศอิสราเอลประเทศเกาหลีจั่งซี้นะครับ ญี่ปุ่นจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าประเทศเฮาก็ ต้นทุนมันก็สูงนะครับ มันก็เฮ็ดยากอยู่ลำบากอยู่คันเฮาบ่มีทุนอีหลีนะครับเฮ็ดแล้ว มันก็สุ่มเสี่ยงในการขาดทุนนะครับ เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรเฮามันบ่แน่บ่นอนนะครับ เอาแน่นอนบ่ได้นะครับ มื้อนี้10บาทมื้ออื่นลง5บาทก็มีนะครับ ลางเที่ย ถูกโลละ2-3บาทก็มีจั่งซี้นะครับ อิหยังก็แน่นอนบ่ได้ บ้านเฮามันเป็นจั่งซี้นะครับ กันของอยู่ในตลาดมันหน่อยมันก็ขึ้นในปุ๊บปั๊บในบัดนั่นเลยล่ะครับ มันเป็นจั่งซี้นะครับ บ้านเฮานะครับ ลางเทื่อบักแตงเฮาไปมื้อนี้ 15 บาท มื้อรุ่นมาได้ 25 บาทก็มีจั่งซี้นะครับ ต่อโลนะครับ มันก็เอาแน่นอนบ่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสินค้านะครับ ชีวิตเกษตรกรมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องก็เบิ่งข่าวเบิ่งคราวที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังอยู่ทางภาคกลาง เพิ่นก็ประท้วงกันอยู่โลละ 6 บาท 50 พี่น้อง ส่ำกันกับมาม่าล่ะครับ ก็บ่แตกต่างล่ะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ เกษตรกรไทยเฮานะครับ รับชะตากรรมนะครับ เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งเด้ครับ ธุรกิจคือการลงทุนนั่นแหละ เฮาก็ลงทุนคือกันนะครับ ปุ๋ยแพงแต่ว่าผลผลิตเฮาออกมาแล้วก็ราคาถูกจั่งซี้ มันก็เป็นการขาดดุล ขาดทุนนะครับ มันก็อยู่ยากอยู่ลำบากนะครับ พี่น้อง นี่แหละ ผมก็เลยจักสิว่าจั่งใด คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ล่ะครับ อยู่ซื่อๆก็บ่เป็นนะครับ เฮาบ่แม่นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็สู้ไปนะครับ ผมก็มาเน้นปลูกผัก ปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายแนวนะครับ พยายามเฮ็ดให้มีขายคู่มื้อนะครับ บักถั่วแหน่ บักแตงแหน่ บักพริกแหน่ ผักอีตู่แหน่ ไปจั่งซี้นะครับ พอได้ขายได้เงินมาซื้อนั่นซื้อนี่ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนไปจั่งซั้นล่ะ ซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อยารักษาโรคนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ จิปาถะ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ เนี่ย เฮาก็ต้องมาคิดจั่งซี้นะครับ ปรับปรุง ปรับไปตามสถานการณ์นะครับ เนี่ย บักแตงนี่คือมนต์เสน่ห์ของมันก็คือเป็นพืชที่ทำเงินไวครับ 30 มื้อนะครับ สตาร์ทได้ขายโลดนะครับ เนี่ย จั่งจำนวนนี่ งานกว่าๆนะครับพี่น้อง พื้นที่เนี่ย เป็นหยังผมคือปลูกคู่นะครับ ผมเพาะใส่ถาดมาก่อนนะครับ หยอดลงหลุมก็ได้เด้อครับ แต่ว่าอยู่นี่มันนกเขาชวามันหลายนะครับ เพราะแต่มันงอกขึ้นมาเป็นถั่วงอกจั่งซี้ มันสิมาไล่จิกหมดเลยนะครับ บ่ย้านฮอดคนนะครับ <laughs> นี่คือปัญหานะครับ นกนะครับ มาจิกก็เลยต้องเพาะใส่ถาดไว้ พอได้ 6-7 มื้อก็ยังมาลงหลุมนะครับ มันจั่งสิยั่งนะครับ นี่พี่น้อง หลุมหนึ่งผมสิใส่สองต้นนี่ครับ เพื่อว่าให้มันแตกแขนงหลาย ให้ได้หลายที่สุดล่ะครับพี่น้อง แขนงหลายหน่วยก็หลาย แขนงสั้นหน่วยก็ติดดกนะครับ เฮาก็เลือกสายพันธุ์นำนะครับ อันนี้ผมใส่แม็กกรีนครับพี่น้อง ปลูกแม็กกรีนมานี่ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ ไปพันธุ์ใดก็บ่สู้แม็กกรีนนะครับ มันก็สิอยู่ในสภาพแวดล้อม สภาพดิน สภาพอากาศอยู่ในบ้านผมก็เป็นไปได้นะครับ พันธุ์อื่นมาก็บ่สู้แม็กกรีน ก็เป็นหน่วยอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ได้หลายนะครับ เป็นจั่งซั้น แม็กกรีนนี่ก็คือตอบโจทย์สำหรับพื้นที่นี่นะครับ สำหรับผมเนี่ยครับ เนี่ย กระป๋องหนึ่งก็ 700 กว่าบาทนะครับ คันสั่งทางออนไลน์แหน่ก็สิถืกอยู่ประมาณ 780 ถึง 800 นะครับ ประมาณนั้น ป๋องน้อยก็มีนะครับ เนี่ย ถือว่าเป็นพันธุ์แตงที่ผมประทับใจนะครับ ปลูกมาระยะยาวนะครับ อันอวยไปใส่พันธุ์อื่นก็บ่ดีส่ำแม็กกรีนนะครับ พี่น้อง เป็นจั่งซั้นนะครับ นี่แหละเหตุผลนะครับ เนี่ย หลักนี่ก็ตอกหลักไว้นะครับ ใส่ท่อสี่หุนนะครับ ตัวดูดปุ๋ยนะครับ ก็ของเก่าเด้ครับพี่น้อง บ่ได้เชื่อมกาวนะครับ เปลี่ยนแต่สายน้ำหยดกับผ้าคลุมกับปุ๋ยคอกนะครับ สูตรปุ๋ยสูตรฮอร์โมนหลักนี่ก็ใส่มาแล้ว 4 ปีครับพี่น้องนี่ แต่ว่าท่อนี่จะเริ่มเฮ็ดมาพุ้นละจนออกงอกขาวแล้วนะครับ ข้อต่อข้องอจั่งซี้ก็ของเก่าก็มีแตกบ้างก็ซื้อมาเปลี่ยนแหน่จั่งซี้นะครับ เฮาก็บ่ต้องทากาวมันยากนะครับ นี่ ตัวดูดปุ๋ยนะครับ ก็บ่แพงเลยครับ ตัวละ 100 กว่าบาท 160 170 นะครับ สี่หุนนะครับ ที่ใส่ท่อน้อยเพราะว่ามันเป็นระบบน้ำปล่อยนะครับ บ่แม่นขึ้นแท่งสูงนะครับ ความดันมันบ่หลายนะครับ ก็เลยต้องใส่ท่อสี่หุนนะครับ นี่ล็อกนี่งานหนึ่งนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นล็อกเดียวปล่อยออกนี่เลยครับ เฮ็ดเป็นสองล็อกนะครับ ล็อกพุ้นก็มี ได้มาแปดแถวนะครับ แปดแถวก็คือร่องหนึ่งนี่มันมีอยู่เป็นร่องคู่นะครับ ร่องหนึ่งมันสิมีอยู่สองแถวนะครับ อันนี้สี่ร่องก็เป็นแปดแถว ก็เฮาก็วาง 8 เส้นนะครับ สายน้ำหยดก็ 10 เส้น ก็น้ำก็สิพอดีนะครับ ทางนี้ก็ต่อออกจากท่อเมนทางพี้อีกนะครับ นี่ สี่ร่องคือกัน แปดแถวคือกันครับพี่น้อง เนี่ย หลักการคือเป็นจั่งซี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล สวัสดีครับ